โอเคครับสวนอินทรีย์มณีจันทร์นะครับวันนี้ เราก็จะพามาดูแปลงอ้อยอีก หนึ่งแปลงครับเป็นแปลงของลุง อยู่ใน พื้นที่ใกล้ๆกับแปลง อ้อยสวนมณีจันทร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูก อ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์นะครับ ระยะห่างก็จะอยู่ เมตรห้าสิบนะฮะ ระยะห่างของต้นระยะทางของแถวก็จะอยู่ประมาณสองเมตรนะฮะ แปลงนี้ก็จะปลูก แบบผสมผสานเข้าไปด้วยนะฮะตอนอ้อยยังไม่โตก็จะมีปลูกพริก แซมเข้าไปด้วย อันนี้ก็ต้นพริกก็เริ่มดูดีขึ้นมา อันนี้ก็มาดูการแตกอของแตกกอของอ้อยนะฮะ นี่ อันนี้ก็ปลูก ข้อตาเดียวตามสูตรของ ทางสวนนะครับ ข้างๆก็จะมีพริกแล้วก็ ฟักทองนะฮะ ฝั่งนี้ปลูกฟักทองเข้าไปด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นกันชนนะฮะเป็นหญ้าเนเปีย ปลูกหญ้าเนเปียกับกล้วย เพราะของเราเป็นแปลงอินทรีย์นะก็เลยต้องมีกันชนแนวกันชนด้วย ก็ดูการแตกกอ ก็ได้ประมาณ ห้าหกหน่อแล้วนะฮะ ตรงนี้ ปลูกประมาณสองร้อยต้นนะฮะอันนี้ปลูกห่างกัน หนึ่งเดือนนะฮะเดี๋ยวพามาดูอีก โอ้ ไปดู นี่ หน่อใหญ่หน่อยนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปลูกห่างกันหนึ่งเดือนนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งปลูก ได้ประมาณหนึ่งเดือน แปลงนี้ได้ประมาณ ขอบนี้สองเดือนนะฮะ ตรงนี้ ก็ดูการแตกกอการเจริญเติบโตนะฮะ ถือว่าโอเคเลย ตรงนี้ก็ เดี๋ยวถ้าฟักทองมีลูกเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ยังยังไม่ติดลูก ทอง จะมีพริกมีฟักทองแล้วก็ มีมะเขือด้วยนะฮะ พาไปดู อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือที่ปลูกแซมในต้นอ้อยไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ป่ากล้วยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นถั่ว ฝั่งนี้ ก็พอได้เก็บไปบ้างแล้วนะถั่ว ก็ยาวนะฮะฝักนี้ถั่ว ปลูกแบบอินทรีย์ นี่ฮะ ความยาวของถั่ว เป็นพัฒนาการของเขาก็ดูนะฮะ เริ่มมีการแตกหน่อออก หนึ่งสอง สามสี่ ประมาณห้าหน่อนะฮะแตกขึ้นมาแล้วตอนนี้เริ่มทยอยแตกขึ้นมาแล้ว อ้อยหนึ่งเดือน ก่อนนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ดูสภาพโดยรวมแล้ว ถือว่าแปลงนี้โอเคครับผ่านอยู่นะครับ การแตกกอของอ้อย ก็ยังไงเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ กับอ้อยแปลงนี้ เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ว่าจะทำได้จะทำน้ำหนักของอ้อยแต่ละลำได้ดีแค่ไหนนะฮะ โอเคครับผมส่วน อี ซี มริจันทร์ก็ ขอบคุณนะครับที่ กดติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด ติดตาม ครับผม สวัสดีครับ